ว่ามันจะต้องเป็นคุณในถ้วยถ้วยเนี้ย ถ้วยของความรู้สึกหรือใจของเขาอ่ะมันจะต้องเป็นคุณ เพราะคนคนนี้เขามี passion กับคุณมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพียงแต่ตอนนั้นตัวของเขายังไม่สะดวกที่จะโสด หรือยังไม่สะดวกที่จะมีคุณ หรือจะดีลกับคุณในรูปแบบของความถูกต้องได้ ก็เลย just stick เลือกในสิ่งที่ถูกต้องไว้ก่อน เลือกที่จะหยุดความรู้สึกของตัวเอง ปากหยุดได้ แต่การกระทำความรู้สึกในใจหยุดไม่ได้ โดยเฉพาะความรู้สึกมันเชื่อมโยงว่าเขาเนี่ยน่าจะมีอะไรผูกพันกับคุณ และเขาก็พยายามทอดถอนความรู้สึกของเขานะ เขาจะไม่คิดถึงเรื่องของคุณ แต่เขาก็ทำไม่ได้ ยิ่งไม่คิดกับยิ่งคิดเยอะ แล้วก็คิดเยอะ คุณมาสร้างความหวังให้กับเขา คนคนนี้ไม่ได้มีมาตรฐานอะไรมากมาย เพียงถ้าเขารู้สึกว่าคุยกับใครแล้วมีความสุข และคนคนนั้นไม่ได้สร้าง toxic drama ให้เขาก็อยากพูดคุยไปเรื่อยๆ อยากทำความรู้จักไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะคุณ ซึ่งมันมีความรู้สึกของความผูกพันน่ะเข้ามาเชื่อมโยงด้วย มันก็เลยขึ้นเป็นไพ่สี่ไม้ตั้งแต่สำรับใบแรกที่เราเปิดมากับไพ่พระ นั่นบ่งบอกว่าคุณและเขาเนี่ยเหมือนกับ